ยูมีพลัสจะพาเราก้าวเดินเรื่อยไปสู่โลกที่กว้างใหญ่ ก้าวไปด้วยใจของเรา ฉันมีบ้านหลังนี้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆยูมีพัฒทุกท่านนะคะ
ด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่ เป็นรางวัลที่แสนจะภูมิใจ กว่าจะมีวันนี้ที่ต้องการ
ทุกๆต้นเดือน ของทุกเดือนนะเราต้องมีทิศทางการทำงานที่ชัดเจน
จะทำให้โลกนี้สวยงาม
เขาบอกว่าการมีเป้าหมายในชีวิตคือเส้นทางลัด
รวมพลังรวม
ของความสำเร็จนั่นเองนะคะและเราก็จะมาสรุปผลงานของเดือนที่ผ่านมา เพื่อจะนำไปปรับปรุงให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ ทิศทางนะคะ ซึ่งวันนี้ เราจะตั้งเป้าหมายสี่มิติกันค่ะก็จะใช้ในคู่มือเล่มนี้นะคะคู่มือ iWork การทำงานของเรานั่นเองนะคะก็ในคู่มือการวางแผนการทำงานของเราเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องมีการตั้งเป้าหมายสู่ความสำเร็จนี่คือเป้าหมายสี่มิตินะคะมาดูในมิติที่หนึ่งกันคือข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า พี วี นะคะ พี วี ส่วนตัวของเราเองนะคะว่า เดือนนี้เราควรจะทำ พี วี ส่วนตัวเท่าไหร่และตัวเราเอง จะตั้งเป้าหมายมุฟตำแหน่งอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็คือจะได้เป็นทิศทางของเราเองนะคะทางที่สองนะคะก็คือเราจะต้องนะคะแนะนำนะคะคือจำนวนคนเข้าสู่ระบบนะคะสปอนเซอร์นะคะคนใหม่เข้าสู่ระบบนั่นเองนะคะอันนี้ก็ต้องมีนะคะอันที่สามนะคะ ความเข้าใจในเรื่อง สินค้า แผนการตลาดนะคะอันนี้คือจำเป็นมากๆเลยนะคะที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆนะคะและรอบการ ประชุมในทุกๆรอบของบริษัทนะคะค่ะแล้วก็ในข้อที่สี่เนี่ยนะคะก็จะเป็นทักษะแนวคิด ความมีวินัยและสภาวะความเป็นผู้นำนั่นเองนะคะค่ะนี่ก็คืออ่าเขาเรียกว่า ความการ ตั้งเป้าหมายสู่ความสำเร็จนะคะค่ะก็ วันนี้ค่ะ อ๋อยก็ มีเขาเรียกว่าเราก็มีเครื่องมือ ที่ทรงพลังนะคะคือเครื่องมือการทำออนไลน์นั่นเองนะคะไม่ว่าจะเจอสภาวะเศรษฐกิจอย่างไรที่เลวร้ายอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ เราเองก็ต้องดำเนินชีวิตต่อ นะคะค่ะก็วันนี้นะคะ เอ่อเดี๋ยวอ๋อยจะ ให้ท่านได้ดูนะคะแบบฟอร์มนะคะแบบฟอร์มนะคะ แบบฟอร์มของเป้าหมายสี่มิติเนี่ยนะคะ มีทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมดเนี่ย มี ยี่สิบห้า ข้อด้วยกันค่ะอ่ายี่สิบห้า ข้อด้วยกันนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวนะคะเปิดให้ดูนะคะ ทาง โทรศัพท์มือถือนิดนึงนะคะ เออนะคะนี่ ก็ในในแบบฟอร์มตรงนี้นะคะอ่าแบบฟอร์มอันนี้นะคะ ก็จะอ่า เดี๋ยวตอนท้ายนะคะ เดี๋ยวท่านก็จะได้ได้เดี๋ยวเราเราก็จะคัดลอกแบบฟอร์มตรงนี้ส่งไปให้กับเพื่อนๆ นะคะในในทีมงานของเรานะคะ ทุกๆคนได้เห็นได้เข้าทำความเข้าใจกับเป้าหมายสี่มิติมี ยี่สิบห้า ข้อนะคะ เราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ ที่เราทำงาน ไปแล้วเนี่ยนะคะ แต่ละเดือนนะคะ เราไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร หรือบางคนก็ สำเร็จในระดับหนึ่งเนี่ย มันอาจจะทำให้เรา ยังขาดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าเราได้มาดูเป้าหมายสี่มิติอันนี้ทบทวนนะคะว่า อ๋อ เรายังทำไม่ครบทุกหัวข้อนะคะ ขาดข้อใดข้อหนึ่งยังละหลวมอยู่อย่างนี้นะคะ ก็นะคะ ในเรื่องของแบบฟอร์มนะ แบบฟอร์ม การ การคัดลอกแบบฟอร์มต่างๆนี่เพื่อที่จะส่งไปให้กับองค์กรของท่านเองนะคะ ก็ วันนี้นะคะท่าน naphusin เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคนที่จะมาอธิบายให้ท่านฟังนะคะว่าเราจะคัดลอกแบบฟอร์มส่งให้เพื่อนอย่างไรนะคะทำแบบไหนอย่างเงี้ยนะคะ ก็ หลังจากที่อ๋อยได้ได้ใน part ของอ๋อยจบไปแล้วเนี่ยก็ท่าน naphusin ก็จะจะคุยต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ ก็สุดท้ายเนาะอ๋อยก็อยากจะฝากกับเพื่อนๆใน ในสภาวะแบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้ท่านนะคะเขาเรียกว่าขวัญและกำลังใจความสำเร็จนะคะ คือการลงมือทำนะคะ อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะคะ ความสำเร็จไม่ได้ตกจากฟากฟ้านะคะ
ร่วมใจร่วมสร้างเพื่อชีวิตนี้ที่ดีต่อไป
ค่ะทำทุกๆวันนะคะก็ ขอเป็นกำลังใจให้ท่านสู้ๆนะคะ
จับมือกันไว้ก้าวเดินไปด้วยกัน เปรียบดังดวงตะวันที่แสนจะยิ่งใหญ่รวมพลังให้เป็นหนึ่งใจยากเย็นเท่าไร จะผ่านไปด้วยกัน สู่จุดหมายเหมือนดังที่ตั้งใจ
ครับสวัสดีครับ
อยู่มีพลัสจะพาเราก้าวเดินเรื่อยไปสู่โลกที่กว้างใหญ่
ครับผมขอบคุณพี่อ๋อยมากๆเลยนะครับ ผม naphusin นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
ก้าวไปด้วยใจ
วันนี้ก็จะได้มา
ของเรา
อธิบายแล้วก็ทดลองทำ เป้าหมายสี่มิตินะครับ ในแบบออนไลน์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ โอเคครับ เอ่อ เมื่อเราได้รับ ลิงก์นะครับ การตั้งเป้าหมายสี่มิติจาก ผู้สปอนเซอร์เราแล้วนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ เนื้อหาช่วงต้นจะเป็นการสรุปผลงานของเดือนที่แล้ว แล้วก็เนื้อหาช่วงที่สองก็จะเป็นการ ตั้งเป้าหมายเดือนนี้เลยนะครับโอเคนะฮะ ก็ทำไม่ยากเราก็กรอก ตามคำถามที่เขา ให้เรากรอกนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะให้เราอ่านทำความเข้าใจเนื้อหา นิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งนะครับแบบฟอร์มการตั้งเป้าหมายสี่มิตินี้นะครับ เราสามารถสร้างเองได้นะโดยใช้ Google Form นะครับ ใช้อีเมลใช้มือถือทำก็ได้ ใช้โน้ตบุ๊กทำก็ได้นะครับ หรือถ้าท่านที่ทำไม่เป็นนะครับ เราก็สามารถส่งอีเมลให้กับ upline เรานะครับเขาก๊อปเป็นชื่อเราเลยนะครับ หรือว่าเราไม่อาจจะไม่ เออไม่ทำเองก็ได้เราใช้ของแบบฟอร์มของ upline ส่งต่อให้ทีมงานเราเลยก็ได้ แต่แบบฟอร์มที่เรา ที่ไม่ใช่ชื่อเรานะครับ เมื่อทีมงานเรากรอก แบบฟอร์มนี้จะไม่ได้ส่งมาที่เรานะครับจะถูกส่งไปที่ เอ่อเจ้าของแบบฟอร์มนั้นแต่ว่าคลิปนี้นะครับเรามาดู วิธีการตอบก่อนนะครับ โอเคเริ่มเลยนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วก็ติ๊กลงไปเลยนะครับแล้วก็ กดคำว่าตั้งค่านะครับมันก็จะขึ้นวันที่นะครับ วันที่สามเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบนะครับ ชื่อนามสกุลแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมจะตอบจริงเลยนะครับ เพื่อจะได้ส่ง แผนการตั้งเป้าหมายต้นเดือนให้กับพี่อ๋อยนะครับ โอเคตำแหน่งเราเป็นตำแหน่งไหนแล้วก็กรอกไปด้วยนะครับ มี Bronze Silver Gold วี ไอ พี นะครับถ้าเรา เป็นตำแหน่งไหนก็กรอกตามจริงเลยนะครับ โอเคฮะมาถึงข้อที่ห้าแล้วนะครับ เดือนที่แล้ว ตั้งเป้าหมาย พี วี ส่วนตัวกี่ พี วี และทำได้จริงกี่ พี วี นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับตั้งเป้าหมายไว้ หนึ่งพัน คะแนนทำได้จริง สองพันห้าร้อย นะฮะอันนี้คือตัวอย่างนะครับ พี วี ส่วนตัวหมายถึงว่านะครับไม่ว่าเราจะเป็นตำแหน่ง Bronze Silver Gold วี ไอ พี ก็แล้วแต่ แต่เราสามารถมียอดส่วนตัวนะครับ พันคะแนนนะครับซึ่งยอดส่วนตัวพันคะแนนเนี่ยเราจะทอปให้ใครก็ได้อยู่ที่เรานะครับ ยอดส่วนตัวนี้เปรียบเสมือน ยอดขายในธุรกิจนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเรามี ธุรกิจตัวใดตัวหนึ่งฮะเราต้องมี ลูกค้าประจำไหมครับมียอดส่วนตัวมียอดทุกเดือนไหม ก็ต้องมีนะครับ เราประกอบกิจการยูมีพลัสเราก็ต้องมียอดส่วนตัวเหมือนกันนะครับ เราต้องมีการตั้งเป้าว่าเดือนนี้เราต้องมียอดเท่าไหร่นะครับ เราถ้าเราตั้งเป้าเดือนละพันคะแนนนะครับถ้าสรุปเป็นเงินก็คือประมาณ หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งในความเป็นจริงนะครับ ถ้าเราทำธุรกิจทั่วไปเนี่ยนะฮะ ถ้าเราทำยอดขายเดือนละหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะครับ ก็มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันไม่สำเร็จอยู่แล้วนะครับ แต่ในธุรกิจเครือข่ายตั้งเป้าที่พันคะแนนหรือทำยอดส่วนตัวหมื่นกว่าบาทต่อเดือนเนี่ย มันเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็สำเร็จได้มันนะครับเพราะว่าด้วยพลังเครือข่ายนะครับทุกคนตั้งเป้าพันคะแนนทุกคนนะครับ อ่าซึ่งพันคะแนนนี้เรามาจากไหนบ้างนะครับ ก็หนึ่งเราใช้ส่วนตัวนะครับเราใช้ของส่วนตัวยาสีฟันสบู่นะครับยูมิโกนะครับกินลง กี่ซองนะกี่กล่องนะฮะเราก็ลงไปว่าเออเดือนนี้เราใช้ส่วนตัวนะประมาณสัก สี่ร้อยคะแนนนะฮะเราก็ลงไปนะครับ แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ทำบัญชีรายชื่อ ลูกค้าในแต่ละเดือนนะครับว่าเดือนนี้ลูกค้าคนใดใช้อะไรบ้างนะครับเป็นการ เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ เพื่อเราจะได้ ตามลูกค้าในเดือนต่อไปได้นะครับโอเคนะครับเดือนที่แล้วผมตั้งเป้าไว้ที่พันคะแนนนะครับ แต่ว่าผมทำได้จริงถึงเท่าไหร่ครับเนี่ยฮะผม เดือนนี้เป็นเดือนที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับทำได้ถึง สี่พันห้าร้อย คะแนนเลยทีเดียวนะฮะ นี่ฮะ ต้องพิมพ์ด้วยฮะ ทำได้จริงนะครับ เนี่ยฮะพอเราทำเราจดสถิตินะครับเราก็รู้ตัวเลข ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยครับ เราไม่ได้จดนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเราทำยอดได้เท่าไหร่นะ มันก็สรุปไม่ได้เหมือนทำงานแล้วมันไม่จบนะครับ เพราะว่ามันไม่เห็นเป้าหมายนั่นเองนะครับ ข้อที่หกนะครับเดือนที่แล้วเราตั้งเป้าหมาย top up กี่คะแนนนะครับเพื่อเป็นอะไรนะครับ อย่างเช่นนะตัวอย่าง ท่านที่เป็นตำแหน่งบอลนะครับเราตั้งเป้าหมายว่า เฮ้ยเดือนนี้ฉันมีคะแนนส่วนตัวหกร้อยคะแนนแล้วนะ ฉันต้องการ top up อีกสี่ร้อยคะแนนเพื่อเป็นตำแหน่ง silver นะครับ ซึ่งคะแนนมาจากไหนครับก็มาจากข้อห้าเมื่อตะกี้นะครับที่เรามีคะแนนส่วนตัว คะแนนส่วนตัวเราจะ top ส่วนตัวก็ได้หรือว่าจะ top ให้ลูกเราก็ได้แล้วแต่ฮะอยู่ที่เรานะฮะ ตรงนี้นะครับ หรือท่านที่เป็น วี ไอ พี แล้วตั้งเป้าหมายเป็นนะครับ แล้วทำได้จริงอย่างไรบ้างอ่านะครับ โอ้นี่สุดยอดเลยนะครับ ผมตั้งเป้าหมายนะครับ สรุปเลยว่ายังทำไม่ได้นะครับ นี่ฮะเป็นการสรุปนะครับแล้วก็ เมื่อเราสรุปอย่างนี้นะครับแบบฟอร์มนี้ส่งให้ upline เรานะครับเมื่อเขาเห็นนะครับ โอ้ upline เราชื่นใจเลยนะครับเห็นทีมงานตั้งใจนะครับ ทำ อ่าถ้าภาษาธุรกิจเราทำ report มาเลยเนาะ เออนะครับดูดีมากเลยนะฟังดูดีมาก นะครับข้อที่เจ็ดถ้าเดือนที่แล้วตั้งเป้าอ่านะครับเขียนตกไปนิดนึงนะครับ เอาเป็นว่าตามนี้เลยนะครับ เดือนที่แล้วตั้งเป้ารักษายอด กี่คะแนนนะครับ โอเคนะครับผมตั้งเป้าไว้ที่ห้าร้อยคะแนน โอเคนะเดือนที่แล้วนะ ก็ทำได้นะครับ หรือท่านที่ไม่ได้รักษายอดก็ top up ก็ว่าไปอ่ะ top up เท่าไหร่ล่ะ อ่า top up ไปเท่าไหร่ก็ว่าไปแล้วแต่เรา top up นะครับ ติ๊กง่ายๆนั่นเอง อ่าเดือนที่แล้วสายงานของเราตั้งเป้าหมายสี่มิติ มีใครบ้างอ่านี่ฮะข้อที่แปดเนี่ย นะครับ สายงานหมายถึงลูกเรานะครับ อ่าลูกเรานะไม่ใช่หลานเหลนนะฮะเพราะว่าถ้าหลานก็คนที่สปอนเซอร์ หลานก็เป็นคนดูแลเขาเองนะเราก็ดูแลเฉพาะลูกเรา หรือว่าสายเลือดที่ upline เขาหลับไปแล้วเราก็ดูแลได้นะครับ อ่าโดยเบื้องต้นก็คือดูแลลูกนะครับ มีใครบ้างครับผมก็ตอบเลยนะครับตอนนี้ อ่านี่ตอบเป็น ชื่อเล่นก็ได้ครับ รหัสคู่นะฮะ มีสองท่านนี้อ่ามีมีรหัสเดียว โอเคเห็นไหมครับ คือเราพอเราทำเราเห็นรูปธรรม เราก็มองเห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้นนะพอเราทำแบบนี้นะครับ มาดูข้อที่เก้านะครับสายงานของเรานะครับ สายงานของเรามีคนของเขาตั้งเป้าหมายสี่มิติชื่ออะไรบ้าง อ่าก็คือลูกเราเมื่อตะกี้นะครับ มีลูกเขาตั้งเป้าหมายสี่มิติเป็นใครบ้าง อันนี้เรา มาถามถึงชั้นลูกของเขาคือหลานของเรานะครับอ่า ผมตอบว่าหนึ่งนะครับ ข้อเก้านะครับ สมมติว่าเรามีลูกสักสี่คนที่ตั้งเป้าหมายสี่มิติแล้วก็เขียนไปเลยสี่คนนะครับ หนึ่งนะครับผมก็ใส่เลยนะฮะ โอเคมาดูข้อสิบกันนะครับ เป้าหมายธุรกิจเดือนที่แล้วเราตั้งเป้าสปอนเซอร์กี่เคส และที่สมัครกี่เคส อ่าชื่ออะไรบ้าง อ่าเดือนที่แล้วเราตั้งเป้าสปอนเซอร์สิบเคสนะครับ สมัครจริง โอ้เดือนที่แล้วสมัครเยอะเลยนะครับ ในที่นี้ฮะเขาสมัครเข้ามาเนี่ยนะครับอาจจะเป็นลูกค้าก่อนก็ได้นะครับ สมัคร สี่ เคสนะครับชื่ออะไรบ้าง ลงชื่อด้วยก็ดีนะครับ ลงชื่อไปเพื่อให้อัพไลน์เขาเห็นว่าเราสปอนเซอร์ได้ใครบ้างนะครับ มาดูข้อสิบเอ็ดนะครับ เป้าหมายติดตามคนเก่านะครับเข้าใจระบบเดือนที่แล้วเรามีการติดตาม คนเก่ามีใครบ้างโอ้ ข้อสิบสองนะครับเป้าหมายทำความเข้าใจเครื่องมือ การทำเครือข่ายนะครับเครื่องมือมีสองอย่างคือสื่อ และรอบประชุม เดือนที่แล้วนะ เราอ่านทองเข้าใจ คู่มือเล่มใดบ้างนะครับ โอ้เดือนที่แล้วเล่มที่สี่นะครับติ๊กเล่มที่สี่เลย เดือนที่แล้วทำหน้าที่ประชุม ข้อใดบ้างนะครับอาจจะรวมถึงประชุมออนไลน์ด้วยก็ได้นะฮะข้อนี้ นะครับ เดือนที่แล้วนี่นะครับทั้งเดือนเรา ประชุมออนไลน์นะครับทำหน้าที่เป็น เอ็ม ซี วิทยากรด้วยนะฮะ ข้อที่หกแล้วกันนะครับ ข้อที่สิบสี่นะครับเป้าหมายพัฒนาทักษะแนวคิด นะครับเราตั้งเป้าว่าเฮ้ยเดือนนี้ฉันเดือนที่แล้วเนี่ย เราตั้งเป้าว่ายังไงบ้างนะครับเราก็ ฝึกพูดฝึกพูดแผนตลาดติ๊กเข้าไปเลย ห้าบทบาทมีอะไรบ้างแล้วก็ติ๊กเข้าไปนะครับ เป้าหมาย พัฒนาทักษะ สร้างสื่อออนไลน์เว็บไซต์ YouTube นะครับเดือนที่แล้วเราทำอะไรได้บ้าง ผมทำไทม์ไลน์เป็นเดือนที่แล้วนะครับ มาดูครับหลังจากที่เราประเมินผลงานเดือนที่แล้ว เรามาตั้งเป้าหมายเดือนนี้กันเลยนี่ฮะก็ เราตั้งเป้าหมายไว้ที่เท่าไหร่ครับเดือนนี้ เป้าหมายเดือนนี้นะครับ สามพัน พี วี นะครับ โอเคฮะเริ่มต้นตั้งแต่สามร้อย ห้าร้อยนะครับแต่อยู่ที่ขั้นต่ำเท่าไหร่ครับพันคะแนนนะครับ แต่ว่าเดือนนี้ผมตั้งเป้า สามพัน คะแนนเลยนะครับ อ่าโอเค เดือนนี้ รักษายอดกี่คะแนนนะครับ เราตั้งเป้ารักษายอดกี่คะแนนครับห้าร้อยคะแนน การรักษายอดที่ดีนะฮะควรรักษายอดภายในวันที่หนึ่งถึงห้านะฮะ หรือท่านใดอาจจะไม่รักษายอดก็อาจจะบอกว่าไม่รักษายอดนะเดือนนี้แต่ว่าจะ top up คะแนน อ่า top up เท่าไหร่ก็เขียนลงไปด้วยนะครับ ข้อสิบเก้าขณะนี้มีคะแนนส่วนตัวกี่คะแนนนะครับ ข้อนี้ข้อสิบเก้านะครับ ท่านบางท่านที่เป็น ตำแหน่งแล้วนะครับ เดือนนี้ตั้งเป้าหมายเป็นให้มันให้ได้ตำแหน่งเดิมให้ qualify ตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวตั้งเป้าว่า จะตามคนเก่าสักสิบคนนะครับ เราค่อยพิมพ์ลงไปว่ามีกี่คน มีใครบ้างครับ ตั้งเป้าให้ได้สักเจ็ดเคสนะครับเดือนนี้ มาทำเข้าใจสื่อเล่มที่สองนะครับ โอเคเดือนนี้ตั้งใจอ่านสื่อเล่มที่สองนะครับ เดือนนี้เราทำหน้าที่ในห้องประชุมข้อใดบ้าง ข้อหกแล้วกันนะครับ ยี่สิบสี่เป้าหมายพัฒนาทักษะและแนวคิด เดือนนี้ฝึกฝนอะไรบ้างนะครับ ตั้งเป้าไว้ไงครับ สอนออนไลน์นะครับเดือนนี้ ตั้งเป้าว่าจะสอนออนไลน์ทีมงานนะครับ ข้อยี่สิบห้านะครับ เป้าหมายพัฒนาทักษะการสร้างสื่อออนไลน์เช่นเว็บไซต์ YouTube Fanpage เดือนนี้เราตั้งเป้าทำสื่อออนออนไลน์ใดบ้าง เดือนนี้ผมตั้งเป้าหมายว่า ไลน์ โอ เอ นะครับจะต้องทำให้มันคล่องให้ได้นะครับ โอเคนะครับเมื่อเราตอบเสร็จทุกข้อแล้วนะครับ ก็ ลองอ่านประโยคสุดท้ายนะครับ ตอบจะถูกส่งไปยังผู้สปอนเซอร์ของเรานะครับ และเราก็จะได้รับคำตอบจาก downline เช่นกัน ความสำเร็จเกิดจากการทำระบบทำตามระบบอย่างมีวินัย ทำอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะสำเร็จนะครับ แล้วเจอกันที่ความสำเร็จนะครับ แล้วก็มีการลงชื่อด้วยครับ จากคุณพิมพ์ชนกจิตวสุแสนเตปิดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมาก แล้วผมก็กดส่งนะครับ คำตอบจะถูกส่งไปยังพี่อ๋อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเพื่อนๆน่าจะทำกันไม่ยากนะครับ โอเคนะครับ ส่วนการ ทำแบบฟอร์มแบบนี้หรือว่าการคัดลอกเพื่อให้เป็นแบบฟอร์มของเราเพื่อส่งต่อให้ทีมงาน นะครับ ลองติดตามนะครับใน ตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ